อายุยืน 80,000 ปี เมื่อสิ้นสุดศาสนาอริยเมตไตรแล้วก็จะมีพุทธเจ้าอีก8พระองค์ ชื่อว่าลามาพุทโธ นี่องค์หนึ่ง ธรรมราชา ธรรมสามี นาราสีโห นาราธาพุทโธ ธรรม รังสี เทวะเทโว ติโส สุมังคโลปนะองค์สุดท้าย หมายความว่าสร้าง ปริเลยกะ ได้ปฏิบัติพุทธเจ้า1 พรรษา เพิ่นอยาก น้ำเย็นก็ได้สันอยากน้ำห้อนก็ได้สัน ออกพรรษาก็เลยปรารถนาโอ้ยอยากเป็นพระพุทธเจ้า เพิ่นก็เลยหูในใจก็เลยบอกว่า องค์สุดท้ายปุระปนะ ชื่อว่าสุมังคละเด้อปนะ เพิ่นตรัสไว้ อัน ส่วนที่ล่างผ่านพระพุทธเจ้า ก็มีหลวงลุงเทวทัต พอเถ่าชื่อสุปพุทธะ นางจินจะ มาวิกา อันนางกอกมาขั้นที่ยาพนะโอ้ย อายุวันโน สุโข พลัง ฟูโซวันวันนี้เนี่ย อันนั้นจีนผัดพะวอมา แปลว่าขอให้พวกท่าน อยู่ดีสบายอายุยืน เป็นหมื่นหมื่นปีเด้อ เชี่ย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 
สาธุ